โคลงจินดามณี ประถมกอกา และประถมมาลา หนังสือสามเล่มนี้นับเป็นตำราเรียนที่เกิดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ความตั้งพระราชหฤทัยส่งเสริมการศึกษาของราษฎรนั้น นอกจากโปรดให้ตั้งโรงทานเพื่อพระราชทานอาหารเลี้ยงเด็กแล้ว ยังได้อาราธนาพระสงฆ์มาสอนหนังสือเด็กที่โรงทานพร้อมไปด้วย เปรียบเสมือนเป็นโรงเรียนหลวงแห่งแรก อีกประการหนึ่ง ทรงสนับสนุนการสั่งสอนในรูปวรรณคดีทางพุทธศาสนา ในรัชสมัยของพระองค์ มีการจัดทำวรรณคดีทางพุทธศาสนาสำคัญหลายเล่ม ดังเช่น ปัญญาสชาดก และมิลินทปัญหาเป็นต้น มีการแปลบทสวดและหนังสือจากภาษามคธเป็นภาษาไทย นอกจากนี้ โปรดให้สตรีในราชสำนักช่วยกันคัดลอกบทสวดออกแจกจ่ายเผยแพร่ นับเป็นการส่งเสริมการศึกษาพุทธศาสนาของราษฎร พร้อมไปกับการเปิดโอกาสการศึกษาของผู้หญิง พระราชดำริให้วัดเป็นศูนย์การเรียนรู้และบำรุงด้านศีลธรรมจรรยา เห็นได้ชัดอีกแห่งหนึ่งที่วัดยานนาวา วัดนี้เป็นวัดโบราณ เดิมชื่อวัดข้อควาย เมื่อทรงปฏิสังขรณ์วัดนี้ โปรดให้สร้างพระเจดีย์มีฐานเป็นสำเภา ขนาดเท่าเรือสำเภาจริง ทั้งนี้เพื่อเป็นคติแสดงถึงการบำเพ็ญบารมีธรรมในพระเวสสันดรชาดก ที่อุปมาสำเภาเป็นยาน นำสรรพสัตว์หลุดพ้นการเวียนว่ายตายเกิด ในเวลาเดียวกัน เพื่อเป็นหลักฐานสอนให้ผู้คนรู้จักเรือสำเภา ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเรือสินค้าสำคัญในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ พร้อมกันนี้ได้พระราชทานนามพระอารามใหม่ว่า วัดยานนาวา จารึกตำราความรู้ที่วัดราชโอรสารามนี้ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งแสดงถึงความใฝ่พระราชหฤทัยที่จะให้วัดเป็นสถานศึกษาที่เปิดกว้างสำหรับราษฎร ที่นับว่าเป็นสุดยอดแห่งอาสมทางปัญญาที่พระราชทานไว้คือ จารึกสรรพวิชาความรู้ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพ โปรดให้บูรณปฏิสังขรณ์พระอารามนี้ขึ้นใหม่เกือบทั้งวัด ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า จารึกที่วัดโพนี้แบ่งออกเป็นหมวดหลักๆคือ หมวดเวชศาสตร์ได้แก่ความรู้ด้านแพทย์และยาแผนโบราณ ตำราการนวดต่างๆ อีกหมวดหนึ่งเป็นหมวดวรรณคดีคำสอนตำราพิชัยสงครามและความรู้ด้านภูมิศาสตร์ โดยจารึกสรรพวิชาเหล่านี้ลงบนแผ่นศิลาประดับไว้ที่ผนังพระวิหารพระระเบียง เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สนใจเล่าเรียนศึกษาได้ตามอัธยาศัย โปรดให้ปั้นหล่อฤาษีดัดตนเป็นการสอนเรื่องกายภาพบำบัด พร้อมทั้งมีการปลูกพืชพันธุ์ต่างๆให้ศึกษาควบคู่ไปกับตำราสมุนไพรไทย จารึกสรรพวิชาที่วัดโพนี้เป็นเสมือนมหาวิทยาลัยด้านอาชีวศึกษาและมหาวิทยาลัยเปิดแห่งแรกของชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ได้ประกาศยกย่องให้จารึกวัดโพเป็นมรดกแห่งความทรงจำโลกแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ทุกวันนี้ ยามใดที่ชาวไทยและชาวต่างประเทศได้มาศึกษาหาความรู้จากอาสมแห่งปัญญาที่วัดโพนี้ ย่อมเป็นเครื่องย้ำถึงพระมหากรุณาธิคุณ และคุณค่าของพระราชมรดกด้านการศึกษา ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้แก่ชาวไทยและชาวโลก